ยังบมือเทอร์เรนนี่คำนี้เขาลองไปเจาะกับซีใไดแล้วสบายดีเนาะสบายดีทุกคนมีน้องมากินกัมมาลิ้งอยู่ ในบูบานพอมงน้องมาลิ้งกับน้องอาลีน้องอาลีทุกคนบอกว่าให้ไปหายให้เบิรงอีกเนาะเพราะว่าตอนนั้นน้องเพิ่นก็ไปเวียกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องเพิ่นมาเอา่าส่วงสงการน้องเพิ่นมาเนาะน้องมิกิ้งก็มานาะมาอายเอเยแต่ว่าเข้าเจอย่างบริหานในหอดเ่อน้องมิกิ้งก็มาหอดกอนอยู่นี้นางท่ากอนน้องอาลีเพิ่นก็ออกมาแต่ว่าตอนนี้เพิ่นไปเข้าห้องน้ำแล้ว ตอนนี้ก็มาเกี่ยมให้กินย่งเกี่ยมเครื่องเกี่ยมข้องไว้นี้ละมีกระเลืออแต่ต่ำต้มน้ำลวกเส้นข้าวปุ่นแห้งก่อนต้มไว้นี่ต้มไว้นี่ก็อะพุดดินลงแล้วเให้มันต่ำลงนะทำจีนในี้ก็ดีโอ้ศนาจีนใดได้นีมุ้งองคนวางเฟ้าตีงมุ้อยู่ฮะ ไฟฟ้ามหวงมเนี่ยผ่ันไฟมาหางนี้นะ <c oughs> มือเล็กจะว่าเกงๆบ <c oughs> ุรเล็กจาว่าเกงๆสิสสตอนนี้นองไปกินก็นมาล้างมือล้างตีนนิดน้ำยูกกอกน้ำนี้ แดดหอนแห้งแหงเบ่งดูนำออกไงนำก๊อไงเนาะนี่เลยนี่ก็เมนยาเนาะอันนี้กะพูกมาเป็นยาแต่ว่าน้องไกินกับบวงมายานั่งดอกตอนนี้ก็เริ่มซวยแล้วน้องไกินกะซีมาต่ำม,มังหุงกินแต่ว่าจิตต่ำม,มังุงแบบยูไฮเนาะแบบยูไฮแบบบ่มีเครื่องข้อง ทิตตำแบบนั้นเบิง้งดูว่าที่เสบบ่น้องไปเที่ยวกันธรรมศาสตร์แม่นตำแบบธรรมศาสตร์เพราะว่าเกาะใบไปให้โดนแล้วกเบาะใบกินรสสายแบบนั้นแล้วตอนไปให้แท้สื่อเครื่องข้องไปตำมมเมื่อกลือมวยมันย่อยใส่เกลือบไปนัวดตำใส่มะเขือใส่หนีใส่น้ำกินโดนแล้วนอนบปให้นอนไปกินเพราะว่าซ้องนอนไปกินกะบบุหูเป็นใบย่งกับบุหูปุ่นเยื่อมันคือ หมูเปลี่ยนบระเดียวซื้อเปลี่ยนบระเดียวเป็นนี่เป็นนั้นบระเดียวคลิปให้เนาะมันอาจี่เป็นแบบนั้นเนาะจริงกับโบหัวย้อนย่งคือกันเดี๋ยวกะมันกับโบหัวเป็นย่งเดียวกะคากันไปเกี่ยมตัวเกี่ยมเครื่องเกี่ยวข้องกันเลยน้องไม่เจี๊ยวกะซี่เกี่ยมต้มข้าวนอนไม่เจี๊ยนาะแม่ตอนนี้กะกะสวดแล้วเวลาเก้าโมงห้าสิบสามโมงสี่หกสิบโมงเนาะ มักมุงกับยู่หันเดี๋ยวนอนไปกินข้งเหาต้องอันน้อยๆเนาะแต่ว่ากินกันต้องคนตอนนี้ต้องคนสี้ปอปกเปลือกก่อนเดี๋ยวหนองไปกินข้อตัวไปปอกเปลือกมุกงมงแล้วแล้วนางไวแล้วหนอไปเจาะกำลังตามแจวจะมักเผ็ดใส่เกลือเป็นนัวใส่มักเผ็ด ให้นำฟุดต้มเขาต่างมัวไว้แล้วแต่ว่าน้ำยังบุฮันในฟุดห้าต,าาตา่างน้องไปกินก็เลยมาตามมักเพชรถ้าน้องไม่กินกับสีสับซอยมะฮุงก่อนซอยมะฮุงถ้าฝักเลยเนาะซอยเลยเนาะกขวานแกนตกนิม่มบ่อยงูนิ่เดะนี่นะ

แท้ตามจนจุตาเป็นตืาเป็นตืตามเป็นตาม,ตามสองลบอต้องคุนะน้องข้างนอกไม่เจี๊ยดเลยซีไายเป็นมะข้ามนะบมีมะน,นาว สี่เมืองกอนราแซบว่ปะนกก่เ้าซบวะรู้ตัว เอนนี่ยรามือใสหรมเดมากินมะฮูกตำมะฮวงกับน้องไ่กินกับน้องไ่เจ้านองไ่เจ้าเดินมากินน้ำกันเด้น้ำปลาเนาะเราไ่เจ้กินเดาไปเจ้าเราเจไปละมาเดินมากินน้ำกันตอนนี้กินหมดเผ็ดทีไปย่งไ่เจ๊ะ ไซื้อ้ากกินซูหยาซูื้อขาวกล่อซหยาซูไปให้พ่อให้พ่อน้องเม่เจี๊ยน้อบอมแม่ซื้อยาซูไปให้น้องไมี่ยิงกับน้องไม่เจี๊ยเด้อนองไม่เจี๊ยกับน้องไม่ยิงบ่ซุปยาซูะยากระห่อนก็เริ่มซ่วยแต่หยากระหอนเ ย่างเมื่อจักเงินน้องอาลีเนาะแดดก็ฮอนเด้เพ่นมีนำกอกที่นี่มาปื้ดนนำก้อนโอ้ก็เจ้าก็แกงมังมีกินมาปอกบางมีขาดนี่เลยบางรู้นำมาบ่อุ้ยนำมาอยู่เนาะเพ่นใส้ น้องไมิกิงก้งค่ะที่จะอัมลาพาจ๊กแล้วก็ค่อยทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไมิกิ้งเพื่อเป็นกําลังใจให้น้องไมิกิ้งถ่ายคลิปต่อไปเนาะน้องไมิกิ้งขอเก่าข,ขมัสสบายจีบาย